ที่เราได้จัดเวทีของการแถลงผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ค่ะ ยาเสพติดค่ะ ท่านที่ สิบเอ็ด ท่านพันตำรวจโทธีรสิทธิ์วิสุทธิ์
กลุ่มที่น่าสนใจคือ เกิดจากการบูรณาการทางด้านข่าวนะครับ ปกติเวลาจับยาเสพติดเนี่ยก็จะมีเรื่องของ แหล่งข่าวบุคคลนะครับ แล้วก็หน่วยข่าวทางทหารนะครับ สปกทบนะครับ สรพ แล้วก็บกข่าวกรองของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ แล้วก็กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้านะครับ ครับก็ยังมีอีกหลายหน่วยนะครับที่เข้ามาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจพื้นที่นะครับ ก็จับกุมได้ที่ตลาดเมืองใหม่นะครับตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วยาเนี่ยมีการนำเข้ามาจากแนวชายแดนด้านทิศของทางอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงนะครับ แล้วก็นะครับหลังจากนั้นก็มีการขยับเข้ามาที่ตลาดเพื่อที่จะ ซุกซ่อนปะปนอำพรางไปกับพืชผลเกษตรในในเคสนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับ เพื่อที่จะ ขนส่งไปที่ตลาดไทย
นะครับมีหน้าที่ ในเรื่องของการวางแผนอำนวยการประสานงานและก็บูรณาการ นะครับ ภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านยาเสพติด เรื่องของการสกัดกั้นแล้วก็ในการป้องกันแล้วก็ให้ยาเสพติด ในพื้นที่รับผิดชอบ หก จังหวัดซึ่งได้แก่แม่ฮ่องสอน ตากเชียงใหม่เชียงรายน่านและก็พะเยา รวมทั้งสิ้นยี่สิบห้าอำเภอตามแนวชายแดน
นะครับซึ่งก็ จังหวัดเชียงใหม่นะครับในฐานะของศูนย์ อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับของจังหวัดนะครับก็ถือว่าชื่นชมนะครับพี่น้องทีมงานนะครับที่ หาข่าวแล้วก็ จับกลุ่มนะครับซึ่งเป็น เรื่องที่ยากนะครับยากที่จะ
บางทีเราเราบล็อกตัวนี้เราพยายามจัดการกับตัวนี้เขาก็ไปหาทดแทนมาเนื่องจาก วิทยาการความล้ำหน้าในเรื่องของการใช้สารเคมีผลิตสารยาเสพติดเนี่ยเขาล้ำหน้าไปค่อนข้างเยอะ เมื่อผลิตได้มากขึ้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ล้นตลาดอยู่นอกประเทศเขาก็มากดราคาให้มันถูกลงเพื่อที่จะทำให้ลูกค้า ฐานลูกค้าใหญ่ขึ้น
ก็จะมีส่วนผสมของเป็นเมทแอมเฟตามีนนะคะ ก็จะมีสี สีส้มแล้วก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ
โอ้ให้อ่านเข้าไปเลย เข้าไปเลย